สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับช่องเงินทองอีกเช่นเคยนะครับช่องเงินทองนั้นก็จะนำข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกระสาบมาฝากกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ ว่าเหรียญไหนมีจำนวนการผลิตที่เท่าไหร่และมีความน่าเก็บสะสมไหมและตอนนี้มีราคาซื้อขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับทางช่องเงินทองนั้นก็จะได้นำข้อมูลมาฝากนะครับช่องของเรานั้นไม่ใช่ช่องซื้อขายเหรียญนะครับแต่เป็นช่องที่นำข้อมูลความจริงมาฝากนะครับก่อนเก็บสะสมนั้นเราก็ต้องมีข้อมูลก่อนนะครับที่ไปที่มาของเหรียญนะครับจำนวนการผลิตนะครับและมีความน่าสนใจขนาดไหนและราคาซื้อขายณปัจจุบันนี้ทางออนไลน์นั้นมีการซื้อขายกันราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็จะได้นำมาฝากนะครับไม่ได้ปั่นราคาแต่อย่างใดนะครับ สำหรับช่องอัดไทยของเรานะครับก็เพื่อนำข้อมูลความจริงนั้นมาฝากกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับดูคลิปให้จบนะครับ เพราะว่าผลประโยชน์ที่ได้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมมากที่สุดนะครับสำหรับช่องเงินทองนั้นก็จะได้นำข้อมูลมาฝากนะครับวันนี้มาพบกันนะครับก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับก็ขอให้พี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับที่ติดตามกับช่องอัดไทยนั้นเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนนะครับ ปีหกสี่ที่จะมาถึงนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขสมหวังกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งความหวังไว้นะครับห่างไกลโรคนะครับก่อนออกจากบ้านไปไหนมาไหนก่อนจะไปท่องเที่ยวก็ควรใส่แมสสวมหน้ากากนะครับล้างเจล ล้างมือนะครับใช้เจลล้างมืออยู่บ่อยๆนะครับเพื่อความปลอดภัยของพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับรักษาระยะห่างทางสังคมนะครับ สำหรับวันนี้อย่างที่เห็นในภาพนะครับได้นำอีกหนึ่งเหรียญนะครับมาฝากกับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามนะครับ นั่นก็คือเหรียญชนิดราคาสิบบาทแต่เป็นเหรียญกระสาบหมุนเป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของ พ่อหลวงรัชกาลที่ห้านะครับในวาระครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบปีวัน แห่งวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นเหรียญครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบปีแห่งวันพระราชสมภพนะครับสำหรับเหรียญนี้ ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสะสมนะครับเพราะว่ามิติของเหรียญนั้นสวยงามมากนะครับเป็นเหรียญสิบบาทโลหะสองสีนะครับ คล้ายกันกับเหรียญสิบบาทหมุนเวียนนะครับแต่ว่าเหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่ลึกนะครับอย่างที่บอกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูนะครับนี่นะครับ เหรียญนั้นก็จะมีความสวยงามนะครับมิตินั้นสวยงามมากเลยนะครับเนี่ยเป็นรูปของพ่อหลวงรัชกาลที่ห้านะครับเนี่ยครับ สวยงามนะครับ ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสะสมนะครับบอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆนะครับขอบนั้นก็จะเป็นขอบอ่า เฟืองสลับเรียบนะครับเดี๋ยวนะครับ นี่นะครับเป็นขอบเฟืองสลับเรียบอย่างนี้นะครับเหมือนกันกับเหรียญสิบบาทหมุนเวียนนะครับแต่ด้านหน้าด้านหลังนั้นนะครับสำหรับด้านหน้าดูด้านหน้าก่อนนะครับ จะได้ไม่สับสนนะครับนี่ครับด้านหน้านะครับด้านหน้านั้นเป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่ห้านะครับสวยงามนะครับคมชัดนะครับเหรียญนี้นะครับ สำหรับลวดลายด้านหน้านั้นกลางเหรียญมี พระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์นะครับพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวผินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติราชภูสิตภรณ์นะครับทรงฉลองพระองค์ครุยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับนี่นะครับ สวยงามมากนะครับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนมีเก็บสะสมก็ถือว่าดีนะครับโชคดีนะครับถือว่ามีคุณค่าทางจิตใจนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ เหนือที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดนะครับเหนือกับราคาแล้วนะครับเป็นเหรียญสิบบาทนะครับโลหะสองสีนะครับแต่เป็นเหรียญที่ลึกนะครับขอบก็จะเป็นขอบเฟืองสลับเรียบอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ขนาดของเหรียญก็อยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับเท่ากับเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับชนิดราคาสิบบาทนะครับเป็นเหรียญโลหะสองสีอย่างที่บอกนะครับนี่นะครับเป็นลวดลายด้านหลังนะครับ ลวดลายด้านหลังนะครับสำหรับลวดลายด้านหลังนั้น กลางเหรียญมีอักษรพระประมาภิไธยย่อจปรนะครับภายใต้พระมหามงกุฎนะครับด้านขวาและด้านซ้ายของตัวอักษรมีพระประมาภิไธยจปรมีตัวเลขไทยประดิษฐานว่าประดิษฐานว่า สอง สาม เก้าหนึ่งนะครับและ สองห้าสี่หกนะครับตามลำดับนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีแห่งวันพระราชสมภพยี่สิบกันยายนสองห้า สี่หกนะครับเบื้องล่างมีข้อความบอกราคาว่าสิบบาทนะครับและข้อความว่าประเทศไทยนะครับตามลำดับโดยมีรูปทรงสี่เหลี่ยมขั้นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้างนั่นเองนะครับ นี่นะครับ เป็นตาสัญลักษณ์ประจำพระองค์ท่านนะครับจปรนะครับ วันครบรอบวาระคือ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับวันที่ประกาศใช้ก็คือ สิบสอง กันยายน สองห้าสี่หก เช่นกันนะครับ จำนวนการผลิตเหรียญนี้ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับมีแค่หนึ่งล้านเหรียญแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับ จำนวนการผลิตหนึ่งล้านเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบปีแห่งวันพระราชสมภพนะครับของพ่อหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ สวยงามนะครับนี่ครับ ดูมิติของเหรียญนะครับถือว่า สวยงามมากครับ นี่นะครับ ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสะสมนะครับราคาณปัจจุบันนี้ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เหรียญ ยู เอ็น ซี นั้น มีราคาอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับซื้อขายกันทางออนไลน์มีอยู่ที่แปดสิบบาทหรือถ้าเป็นเหรียญที่คมๆนะครับสวยๆงามๆนั้นก็อาจจะถึงหนึ่งร้อยนะครับ แต่อย่างน้อยก็ตั้งแต่ห้าสิบขึ้นนะครับห้าสิบถึงแปดสิบนะครับ กับเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ ยู เอ็น ซี ก็อยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสะสมนะครับมีจำนวนการผลิตที่ หนึ่งล้านเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้อีกหนึ่งวาระที่อยากแนะนำนะครับ ถือว่าสวยงามมากนะครับ ใครมีเก็บไว้ก็ถือว่าโชคดีนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเหนือสิ่งอื่นใดเกินราคาก็คือ มีคุณค่าทางจิตใจนั่นนะครับ นะครับเก็บสะสมไว้นะครับถ้าใครมีเก็บสะสมไว้ได้เลยนะครับถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งอีกวาระดีๆของพ่อหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ ที่บอกได้เลยว่า มีคุณค่าทางจิตใจมากเลยนะครับ พี่ๆเพื่อนคนไหนเป็นนักเก็บสะสมก็คงจะรู้ดีนะครับเก็บสะสมไว้นะครับเผื่อลูกเผื่อหลานในอนาคตข้างหน้านะครับตอนนี้ราคาอาจยังจะไม่สูงนะครับแต่ว่าในอนาคตข้างหน้านั้นไม่มีใครรู้หรอกนะครับว่าราคาจะขึ้นมาสูงขนาดไหนนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือคุณค่าทางจิตใจนะครับเหรียญทุกเหรียญเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับเก็บสะสมไว้ได้นะครับเก็บหอมรอมริบไว้อย่างละเล็กอย่างละน้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกหรือเหรียญหมุนเวียนนะครับไม่ว่าจะเป็นของพ่อหลวงรัชกาลที่เท่าไหร่นะครับตั้งแต่รัชกาล ที่เก้าจนถึงรัชกาลที่สิบนะครับเก็บได้นะครับเก็บสะสมไว้ได้นะครับอนาคตข้างหน้าเผื่อลูกเผื่อหลาน อาจจะเป็นเหรียญที่มีราคาสูงขึ้นมากว่าหน้าเหรียญก็ได้นะครับ อนาคตไม่มีใครรู้นะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ได้นำมาฝากไว้กับอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับและก็ก่อนใช้เหรียญทุกเหรียญนะครับ ควรจะพลิกดูดีๆก่อนใช้นะครับอาจจะเจอเหรียญ error coin หรือเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตนะครับก็จะมีราคาที่สูงขึ้นนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตนั้นมีราคาสูงกว่าหน้าเหรียญแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับด้านหน้ากับด้านหลังนั้นจะสลับกันนะครับดูดีๆนะครับอาจจะเจอเหรียญที่ผลิตน้อยอาจจะเจอเหรียญ error coin นะครับเหรียญทุกเหรียญมีค่ามีราคาที่หน้าเหรียญนะครับณปัจจุบันไม่ได้ประกาศเลิกใช้ยังไงก็มีราคานะครับแต่อนาคตข้างหน้านั้น จะเพิ่มทวีค่าขึ้นมหาศาลถ้าเกิดเป็นเหรียญที่หายากนะครับดูดีๆก่อนใช้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากกันนะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขนะครับสุขสมหวังในปีใหม่นี้นะครับร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนนะครับคลิปนี้ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม